เดี๋ยวยูทูบเบอร์ไง
มีคนถามเข้ามาว่า
วันนี้เราจะมีเมนู อันนี้นะครับ
เขาบอกว่าพ่อครัวทำไมไม่ใส่เสื้อ
ผัด
ใส่ตั้งแต่ชุดเก่า
อ๋ออันนี้เป็นสูตรสูตรลำล่องครับ
เสื้อ
อาบน้ำเราก็จะใส่ชุดนี้ล่ะกินเขาแล้วก็จะสิไป เปลี่ยนเพื่อที่จะไป
อันนี้คืออย่างนี้
บล็อกโคลี่ วันนี้เราจะผัดบล็อกโคลี่นะครับ
โอ้ เวลาผัดต้องปาดแบบนี้ตี หัวมันคือไข่สาง่วงแต่ คูรูคิรีอยู่พี่น้อง
อันนี้เป็นสูตรลำล่องครับว่าให้เปลี่ยน
อันนี้ก็เป็นเห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูผัดใส่อะไรถึงจะอร่อยเนี่ย
ผัดใส่หม้อผัดใส่กระทะ
กระทะไร้น้ำมันไหม
กระทะละไรละมันก็จะใส่บ่ได้หรอกมันหน่อยโพด
อืม
นะครับวันนี้เราจะ ผัดสู้กินครับ ไม่มีเมียก็ไม่ตายนะจ๊ะทำกับข้าวกิน
ปรบมือ
<laughs>
เลิศ
เลิศปะ
เลิศ
<laughs>
นะครับ
นี่เขาต้องแซ่ไว้ก่อนเพราะว่า เอาสารเคมีมันออกสารเคมีมันเยอะ
อืม ผักพวกนี้ถ้าไม่ใส่สารเคมีเนี่ยหนอนเต็มเลย
เนี่ย
นะครับโอเคครับนี่ก็คือสูตรลับเดี๋ยวไปดูตอนผัดเสร็จนะครับ